จัดแจง ผ้าขาวผ้าป่า จะได้พระกล่าวคำถวายนะครับเป็นสังฆทานก่อน ให้พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นได้ออกรับเดินบิณฑบาตนะครับไปตาม ไปตามลำดับนะนำถนนนี่แหละว่าท่านเถาะ ไปตามถนนนะค่อยๆขึ้นไปพูนนะครับถึงโรงครัวได้จัดไว้ ที่เราได้เห็น นะมาสู่ปีสู่ปีนี่แหละว่าท่านเถาะ นะที่เขาอกเข้าใจกันดีนะครับ สำหรับเส้นทางก็ดีเนาะนะ ผู้ มี แนวใดที่จะ มาให้ท่านก็เตรียมนะยก นะยกเพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานเอา คุณงามความดีตลอดถึง นะ เอาสุดยอด จากที่อธิษฐานเพื่อที่ให้เดินทางไปสู่ พระมรรคผลพระนิพพานดังที่หลวงปู่เพิ่นกล่าวแล้วเนาะไปแล้วบอกพระครู ไปแล้วเนาะ เอาซะนะ อ่า มีอะไรอีกอยู่บ่ จะกล่าวเนาะเนาะ เอาก่อนที่จะถวายสังฆทานก็ มีถวายพระพุทธนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาพร้อมเนาะ เอาเมื่อพร้อมแล้วว่าตามข้าพเจ้าเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสวัคขยาวหัง นิพพานา ปัจจโยโหตุ อิมัง สุปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมา ถวายสังฆทานมาเนาะ อิมานิมยังพันเต ภัตตาเน สัมปริวาราเน ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมาเน ภัตตาเน สัปปริวาราเน ปฏิคันหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจา ปิยชนานัง ทีขรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง คือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และแก่ปิยชน คนผู้เป็นที่รักทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เทวาอารักษ์ บุรพชน เจ้าที่เจ้าฐาน บุรพาจารย์ มีหลวงปู่พระครู โสพลธรรมาภรณ์เป็นต้น ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านเหล่านั้นตกทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อาสากันหมดนะ